อยากทราบเรื่องอโหสิกรรมตามหลักพุทธวจนะทำได้หรือไม่ ใช้คำก็ผิดแล้ว ผิดตั้งแต่ใช้อโหสิกรรมแล้ว เพราะอโหสิกรรมตามพุทธวจนะแปลว่าได้มีได้เป็น ไม่ได้เกี่ยวกับความหมายที่เราใช้กันอยู่ ความหมายที่เราใช้กันอยู่เนี่ยถูกแต่งขึ้นใหม่นะแต่หยิบคำพุทธเจ้ามาใช้ นะ นั้นโยมไปดูที่พุทธเจ้าบอกว่า นะ เอโกสาวกานังสันนิปาโตอโหสิ นี่ไงอโหสิ นะได้มีการประชุมกันของสาวกเพียงหนึ่งครั้ง นี่ดูตัวอย่างของพระเจ้าที่ใช้คำว่าอโหสิ หรืออโหสิเนี่ยได้มี ได้เป็นกษัตริย์โดย พระชาติ ได้เป็นพราหมณ์โดยชาติก็ใช้อโหสิ แต่พระศาสดาไม่เคยใช้อโหสิกับการให้อภัยกันเลิกแล้วต่อกันอะไรกันไม่เคยนี่เรามาให้ความหมายกันเอาเอง ดังนั้นความหมายตรงนี้ก็จะจะไม่ไม่ตรงกันนะ ดังนั้น <coughs> ถ้าโดยบทพยัญชนะก็คือไม่เกี่ยวข้องกันเลยแต่ถ้าโดยความหมาย โยมต้องการทราบว่าการให้อภัยกันนั้นเนี่ยตามหลักพุทธวจนะทำได้หรือไม่ได้ ก็คือการอภัยทานอเวรทานอภยาปชาทาน นะให้ทานเป็นการให้อภัยนะพระองค์ใช้คำว่าอภัยไม่ใช่อโหสิ อภัยนะอภัยทาน อเวรทานการไม่ผูกเวรอภยาปชทานการไม่ผูกพยาบาท นั่นแหละเป็นการ จะเรียกว่าอโหสิตามแบบของเรานี่แหละนะแต่ พระเจ้าใช้อภัยทานนะให้อภัย ตัวมหาทานชั้นเลิศทั้งสามอย่างเนี่ยมีครบอยู่ในศีลห้า ขณะที่เรารักษาศีลห้าเนี่ยพระองค์บอกว่านั้นเป็นอภัยทานอเวรทานอภยาปชาทาน โยมรักษาศีลห้าข้อที่หนึ่งเป็นการให้ทานชีวิตอย่างอย่างไม่มีประมาณ นะ แค่นั้นเองไม่ต้องไปวิ่งปล่อยสัตว์โคกระบือปลานกอะไรให้มันวุ่นวายไปนะ แค่โยมรักษาศีลห้าปุ๊บเนี่ย ให้ทานชีวิตอย่างไม่มีประมาณเลยนะพระเจ้าตรัสไว้ นะ โยมไม่ขโมยเนี่ยนะเป็นการให้ทานทรัพย์อย่างไม่มีประมาณอีกเหมือนกันนะ ถ้าเราเป็นนักปล้นแบงค์มือหนึ่งของโลกเห็นนะ แค่โยมสอนให้เขารักษาศีลห้าพวกเนี่ยทรัพย์สินของคนอื่นไม่ต้องสูญหายเพราะเราอีกเยอะแยะใช่ไหม ให้อภัยแล้วเนี่ยให้ทานแล้วเนี่ยนะสุดยอดแล้วนะ นี่ดูแง่มุมการรักษาศีลนะพระศาสดามองอย่างนี้เห็นไหม อ่า นะดังนั้นตามหลัก ที่ตถาคตได้บัญญัติเอาไว้นะทำได้ นะ ให้อภัย แต่นี้จะทำได้ยังไงเพราะความคิดมันผุดขึ้นมาในใจเราแล้ว แหม อยากเอาไม้ไปฟาดไอ้นี่จังเลยนะ ก็ละความเพลินไปสิ ใช่ไหม ดังนั้นละความเพลินพวกนี้เป็นการให้อภัยไหม ให้อภัยอัตโนมัติอีกเหมือนกันใช่ไหม อ่า ดังนั้นการกลับมาอยู่กับอานาปานสติก็เป็นอภัยทานในตัว นะ โยงกันได้หมดเลยนะ การภาวนาการรักษาศีล นะ โยงถึงกันหมด นะนี่เรื่องของ การอภัยทาน